ขอขอใหม่ค่ะคือคือดิฉันก็สงสัยนะคะคือเพราะว่าในสายพุทเจ้าเนี่ยมันมีภาษาเขียนไงฮะเป็นแค่ภาษาพูด uh huh. ท่าน,นี้ก็อยากจะสงสัยว่าคาว่าอัตถะและพยัญชนะเนี่ยเป็นคําพูดที่เราใช้อธิบายหลังพุทธการหรือยอย่างไรเพราะคาว่า,วา,มาสมัยก่อนมไม่ส่าาพระเจ้าไม่มีภาษาเขียนพอ,อดีถ้าอาจารย์ยกตัวอย่างว่าอ,อย่างนี้ คนก็จะบอกเออนี่คือภาษาเขียนพยัญชนะก็อยากจะรบกวนท่านอาจารย์อธิบายื่้งคำว่าอัตถกถาและพยัญชนะเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคำว่าถ้าที่ผนฟังเหมือนสมัยเมื่อเมื่อเมื่อสายพทธการใช่ไหมคะว่าคล้ายๆเหมือนพยัญชนะเป็นเป็นเป็นคำพูดแต่ว่าอัตถกถาเนี่ยคืออธิบาย อธิบายโดยพระเจ้าหรืออัธกถาทั่วๆไปอย่างนี้ค่ะไม่ใช่ค่ะพอดีถ้าอาจารย์ยกคำว่าพยัญชนะเนี่ยคือคําเขียนไงฮะนี่ก็สงสัยว่าแม่พระเจ้าไม่มีคําเขียนนี้เพราะคาพูดอ๋อไม่ใช่ประมาณนั้นนะคะ<ม>ขอรบก,กวนอธิบาย<ม>ตรงนี้นิดหนึ่งค่ะพยัญชนะของพระเจ้าคือพยัญชนะคือคําพูดทุกคําพูดถ้าอิมัสสมิงสติอีทางโหติจะเป็นอิมัสสมาไม่ได้ อิมัสโมไม่ได้ต้องอิมัสหมิงสติทางโหตินี่คือพยัญชนะโดยพยัญชนะส่วนอัฐาก็คือประกอบด้วยพยัญชนะเนี่ยที่มาอธิบายบทพยัญชนะของพระองค์อันนี้โดยพระองค์งคไม่ใช่โดยคนอื่นโดยพระองค์เองนี่คือคำนี่คือคำพูดเดียวของคนในโลกที่ไม่ต้องรอใครมาอธิบายเพิ่ม ค่ะค่ะถ้าตรงนั้นคือชัดเจนก็คือโดยพระองค์เองนะคะแล้วก็คาที่บายต่อนื่งโดยคนอื่นเนี่ยก็เป็นอัตถกถาจารย์ที่บอธิบายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะที่เราบอกว่าไม่ใช่พุทธเจ้าวจนะนะคะค่ะตรงนี้ชัดเจนค่ะเหตุผลตรงนี้ก็เป็นเหตุผลของพระพุทธเจ้าที่ไม่ให้ฟังเพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่ายังไงต้องจําดีๆเลยตรงนี้โยมนะเพราะถ้าโยมไม่ชัดเจนในสิบพระสูตรนี้ที่พระพุทธเจ้ากล่าว โยมจะเซไปหาคำสาวกทันทีพระเจ้าตรัสว่าสุดตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาปรนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุดตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุดตันตะเหล่าใดที่เป็นคําของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตละว่าเฉพาะด้วยเล่นสุญญาตาเมื่อมีผู้นําสุดตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสําคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนคุณศึกษาเล่าเรียนทุกสํานักในประเทศไทยแปลตรงกันหมดเลยนะรวมทั้งบาลีเทคโซไซตี้อย่าฟังด้วยดีนะอย่าเงี่ยหูฟังเนี่ย ภาษาอังกฤษบอกเลยอย่าเอาหูเอียเนี่ยเข้าไปฟังนะอ,อย่าตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงอย่าเอาจิตไปรู้ทั่วถึงนะลงไปที่เจตนาเลยนะและอย่าสําคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนเห็นนะพระสูตรนี้มีตรัสกลับกันไปกลับกันมาหลายแบบกลับไปกลับมายังไงผู้เจ้ามีบอกด้วยว่าให้ฟังด้วยดีให้เงี่ยวหูฟังในคําสาวกนะแต่ตรงต้นบอกว่าอะไรถ้าเธอทําอย่างเนี้ย เป็นความอันตรธานของสุดตันตะเหล่านั้นที่เป็นคําของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งคนจะงงนะอ่านพระสูตรเนี่ยคนจะงงว่าอะตกลงแล้วพระเจ้าให้ฟังคําใครกันแน่แต่คุณเนี่ยไม่ละเอียดไม่อ่านตรงหัวตรงหัวพระเจ้าจะบอกคําตถาคตจะสูญหายไปด้วยอาการอย่างนี้นะพอคํากวีแต่งขึ้นใหม่เธอไปสนใจฟัง,ไปฟ,งไปฟังด้วยดีไปเงีย่ยวหูฟังแต่คําตถาคตอย่าฟังด้วยดีอย่างเงีย่ยวหูฟังอา้าวทาไมพระเจ้าไม่ฟังคําตถาคตนะ ก็พระสูตรนี้เขาผู้เจ้าตรัสว่ามันเป็นความสูญไปของคำผู้เจ้าถ้าเธอทําอย่างนี้นีะ <c oughs> ทำให้คนมามานั่งอ่านมาวิเคราะห์ไงเนี่ยผู้เจ้าวางแบบวางสนุกไว้เรียบร้อยเลยนะให้คนเนี่ยศึกษาอ่านให้ดีให้คล่องเลยนะอย่างเนี้ยเรียกบทพันชนะนะทีน,ทนี้อย่างที่โยมบอกว่าเอ๊ะการลงอักษรในครั้งพุตการมีไหมไปดูเสาหินอโศก เฉียดผู้เจ้าแค่สองชั่วคนคือ200ปีมีการลงอักษรแล้วอักขระแล้วเรียกอักษรพราหมีภาษาประจิตดังนั้นเราวิเคราะห์ต่อไปว่าในครั้งพุทธกาลอาจจะมีการลงอักษรก็ได้แต่มันไม่แพร่หลายมันยังไม่ไม่เป็นที่นิยมแต่ที่แน่ๆคือผู้เจ้าไม่เอาเพราะว่า จะลงอักษรไปดีขนาดไหนก็ตามถ้ามันไม่อยู่ในการทรงจําการรู้ซึ่งศาสธรรมมีไม่ได้ดังนั้นผู้เจ้าไม่เอาเรื่องการลงอักษรลงอักขระไม่เอาฝากฝังศาสนาไว้กับการทรงจำนะอย่างเดียวเท่านั้นเลยและศาสนาเราจะไม่มีอะไรมาทำลายได้ถ้าทำลายคือต้องฆ่าทิ้งเพราะมันอยู่ในการทรงจำของทุกคน ทุกคนคือคือตู้พระธรรมเคลื่อนที่ขนาดนั้นเห็นนะเพราะพระผู้เจ้าตรัสว่าการทรงจําเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวรธรรมโยมจะใคร่ควรธรรมผู้เจ้าได้ยังไงในเมื่อในหัวโยมไม่มีคํำผู้เจ้าอยู่เลยจริงไหมโยมจะเอาถ้าในหัวโยมไม่มีสุดคูณจําสุดคูณไม่ได้เลยโยมจะไปซื้อขายของบวกลบเลขยังไงอ่ะ ต้องอยู่ในหัวก่อนประมวลในหัวในจิตในใจถูกต้องไหมหลักเดียวกันเลยเป๊ะเลยเพราะนั้นสูตรคูณเนี่ยเราให้เด็กๆจําไปก่อนเด็กมันรูไ้ไหมว่ามันจะไปใช้อะไรได้ไม่รู้หรอกสองหนึ่งสองสองสองสี่สอง 1, สามหกมันจะท่องไปใช่ไหมเด็กๆอนุบาลเหมือนกันท่องไปก่อนเป็นนกแก้วนกขุนทองเดี๋ยวโตแล้วรู้เรื่องเองใช่ไหมอย่างนี้พู้เจ้าวางลำดับสเต็ปต่างๆไว้อย่างนี้โยมนะ และคนที่จะรู้อย่างเนี้คือเขาต้องมาเสพครบคำผู้เจ้ามากจริงไหมดังนั้นอาตมาเสพครบคำผู้เจ้ามากกับคนไม่เคยเสพคบเลยมันจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยโยมใช่ไหมอาตมาบอกผู้เจ้าบอกอย่างนี้เขาบอกอัตถาถาบอกนี้มันถือคนละตำราใช่ไหมแล้วเอาคนไม่รู้ตรงนี้มามันก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่องไงนะขอเข้าใจมาอย่างเนี้นขขาาะเพรานนะน,นั้นสองพันกว่าปีที่แล้วอาจจะมีการลงอลักขระ นะแต่ผู้เจ้าไม่เอาด้วยนะแล้วสัญลักษณ์ในศาสนาพุทธเนี่ยโมยไม่มีหรอกดังนั้นศาสนาพุทธไม่มีไออะไรไปทําอันตรายได้เลยนะนั้นทาไมผู้เจ้าไม่พูดเรื่องการสร้างพระพุทธรูปจริงไหมทําไมผู้เจ้าไม่พูดเรื่องเครื่องเรื่องสิ่งเรื่องพระาธาตุเรื่องอะไรต่ออะไรอย่างเนี้ใช่ไหมเพราะมันจะเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์โยงดูสิ คนไปถล่มพระพุทธรูปที่ตาลีบันน่ะชาวพุทธโกรธไหมโกรธใช่ไหมคนตัดเสียนพระพุทธรูปไปตามวัดต่างๆเราโกรธไหมโกรธอกุศลเกิดไหมอกุศลเกิดคนคนนั้นที่เกิดอกุศลไปอบายจริงไหมผลข้างเคียงผลกระทบต้องมีมากผู้เจ้าไม่พูดดังนั้นอะไรที่จะพูดออกมาแล้วเกิดผลเสียต่อสาวก ต่อมหาชนต่อมนุษย์เทวดาทั้งหลายผู้เจ้าจะไม่พูดหลุดออกจากปากเด็ดขาดสิ่งที่ผู้เจ้าพูดหลุดออกจากปากจะต้องเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานนะเป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนินนนพนาพนานเท่านั้นผู้เจ้าจึงจะพูดขนาดเพื่อนิพพานเท่านั้นยังสามสิบสามเล่มขนาดเนี้ยโยมใช่ไหมแค่โยมใช้ทั้งชีวิตก็แทบจะศึกษาไม่หมดแล้วใช่ไหม แล้วยมจะวิ่งไปศึกษาอัธรถา,าอะไรอีกอะใช่ไหมผู้เจ้าจึงต้องสกรีนองค์ความรู้ว่าคนคนนึงจะหลุดพ้นถึงนิพพานได้เนี่ยจะต้องรู้อะไรแค่นั้นและจริงๆผู้เจ้าก็บอกไว้ว่าคําพระองค์เนี่ยขอรู้เพียงคําเดียวแล้วประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ชื่อว่าพระหูสูตรหลุดพ้นได้แล้วนะแค่นี้เอง โยมต้องให้เครดิตพระพุทธเจ้าว่าออ้คำพระเจ้านี่สุดยอดเลยง่ายมากรู้คําเดียวก็หลุดพ้นได้แล้วนะนี่ไม่ใช่อ่านไปแล้วบอกออ้ไม่รู้เรื่องอะคําพระเจ้ายากอะแล้วก็ไปพูดดิสเครดิตคําศาสดาตัวเองว่าคําพระเจ้ายากอย่าไปอ่านเลยถ้าพระเจ้าพูดสักล้านคานะมีคํายากสะห้าแสนคำง่ายสะห้าแสนคำเท่ากับเรากล่าวตูค่คาพระเจ้าแล้ว ไอ้ทีง่ายๆไม่เอามาพูดไปพูดไอ้ทำคำยากใช่ไหมแล้วไปบอกผู้เจ้าเนี่ยสอนยากมันอยู่ที่อินทรีย์แต่ละคนในพระตายพิฎกเนี่ยโยมตอนเนี้ยเราใช้เทคโนโลยีมาตรวจมีคำผู้เจ้ากี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหมเช็คกันมาเป็นกี่ล้านตัวอักษรเลยคำผู้เจ้ามีเท่ากับ3 8ประมาณ10กว่าล้านตัวอักษรนะ ถ้าเช็คจริงๆแล้วจะเหลือประมาณ30นี่เช็คคร่าวๆเอาแบบหลุมๆให้เยอะๆไว้ก่อนนะเพราะฉนั้นในพระตบ,บิดกเนี่ยจะมีคําแต่งใหม่ถึง70%มีคําพระเจ้าอยู่ประมาณ30%กว่าเปแค่นั้นเองนะนี่ให้ทราบกันไว้ข้อมูลอาตมาถึงบอกว่าอยากสร้างศูนย์ข้อมูลพุทธวจนะรักษาคําตถาคตนะเนี่ยถ้ายมช่วยกันผลักดันเนี่ยคณะกรรมการอะไร นี่ยคุ้มครองวิตุศาสนาที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยสร้างสิใช่ไหมคำศาสดาเราไม่คุ้มครองแล้วจะคุ้มครองคําใครอะ่ะใช่ไหมแล้วมีหน่วยงานคุ้มครองมาไม่มีเลยเราเราฝากไว้กับพิกขุรูปใดรูปหนึ่งไม่ได้นะเนี่ยอยากอยากเสนอตรงนี้นิดหนึ่งนะมันจะได้ไม่ผิดเพี้ยนแล้วเวลามีอะไรไม่ตรงนะอ่าเช็คที่ข้อมูลนี้เลยใช่ไหมแล้วเวลาดูเสชอ่ะอย่างเราจะเสช โยมโยมทำบุญแล้วโยมต้องเคยกวดน้ำไหมเคยอ่ลองเสิร์ชดูสิอ่เสิร์ชคำว่ากวดน้ำในโปรแกร,รมเนี่ยเราเสิร์ชเข้าไปในฉบับหลวงตัวนี้นะเนี่ยทำในรัชกาลที่แปดเห็นไหมไม่พบคำว่ากวดน้ำในพระไตรปิฎกนะภาษาไทยนะไม่มีโยมนะนี่มันต้องอย่างนี้มันถึงจะเร็ว ใช่หไหมและถ้าอยู่เล่มข้อหน้าไหนมันออกมาเลยเช่นอาตมาสอนอาณาปานาสติเอาเสิร์ชอานาปานาสติอาณาปานาสติค้นหาอาณาปานาสติปุ๊บดูซิมีกี่นั่นกี่ข้อดูข้างบนข้างบนมันจะบอกเลยว่ามีวิไนสองหน้าสุตตันตะ49หน้าเห็นไหมผลการค้นหาหนึ่งใน20เนี่ยมีทั้งหมดจากทั้งหมด5 3บาหน้ามันต้องอย่างนี้โยมต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย และพอเลื่อนลงข้างล่างดูจะบอกคนเลยพระสูตรเล่มข้อหน้าไหนนะกดอ่านแล้วไม่อ่านอ่านลองกดขึ้นมาซิมีอะไรนี่มีไหมอ่าดูก่อนพิกุตั้งหลายแม้สมาธิในอาณาปานาสินี้แหละอันพิกุอบรมทำให้มากแล้วนะอ่าย่อมเป็นคุณสงบปราณีตเยือกเย็นเห็นนะอยากเช็คบาลีไหมเช็คบาลีได้ขึ้นมา ในหน้าจอเดียวกันคู่หน้าเดียวกันเลยนะอันนี้ไปลิงก์คนละอันเอามานะไปลิงก์จากสยามรัฐนะอ่ามีลักษณะภาษาบาลีเรายังอ่านไม่ออกหรอกเนี่ยนี่คือภาษาในสมัยรัชกาลที่ห้าที่แค่เปลี่ยนอักขระนะอ่นะเราก็เลื่อนไปอนาปานาสติก็เจอละพิกเวเนี่ยพิกูทั้งหลายอนาปานาสติสมาธิเจอละเห็นไหม เนี่ยตัวสอบอย่างเนี้ยเยอะนะนี่เวลามีเรื่องราวต้องเช็คกันอย่างนี้เลยเรามาเอาคําพูดพิขูไม่ได้โยมเอาหลักฐานมาคุยกันเกิดมาก่อนพิขูทุกลูกหลักฐานสองพันกว่าปีใช่ไหมคนนึงพูดแต่หลักฐานคนนึงพูดลอยๆอะ่ะใช่ไหมอ่าเพราะนั้นก็เอาให้พวกเราได้รู้อยากให้พวกเราเนี่ยเก่งเป็นชาวพุทธกันแล้วแต่ทะเบียนบ้านเนี่ยแต่ถามเรื่องพุทธไม่รู้เรื่องเลย ใช่ไหมไปดูบัวสามเหล่าสี่เหล่าไหมอลองดูบัวสามเหล่าสี่เหล่าเราเรียนมานั่งเรียนมาบัวสี่เหล่ากระทรวงยังไม่แก้เลยทั้งที่เนื้อหาผู้เจ้าตัดบัวสามเหล่าใช่ไหมเนี่ยพระสูตรเรื่องบัวสามเหล่าเนี่ยเปรียบเหมือนหนองบัวบ,บนเนี่ยพระองค์บอกว่าเพราะเราตรวจด,ดูโลกด้วยพุทธจักรุูแล้วนะ ได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีอินทรีย์แก่กล้าบ้างอ่อนบ้างใช่ไหมเปรียบเหมือนหนองบัวบวนบัวปทุมบัวบุญทริกดอกบัวบางเหล่าเกิดแล้วในน,ใน้ําเจริญในน้ําอันน้ําพยุงไว้ยังจมอยู่ในน้ําเอานับดีๆหนึ่งนะบางเหล่าเกิดแล้วในน,ใน้ําเจริญในน้ําอันน้ําพยุงไว้ตั้งอยู่เสมอพื้นน้ําเอาบสองบางเหล่าเกิดแล้วในน้ําเจริญในน้ําอันน้ําพยุงไว้โผล่ขึ้นพ้นน้ําอนน้ําไม่ถูกแล้วมีฉันใดสาม ราชกุมารเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันฉั้นนั้นนับได้กี่เหล่าสามเหล่าใต้น้ําปริ่มน้ําและก็พลน้ําและที่สําคัญคือพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เห็นเหมือนกันหมดเลยโอ้ยิ่งใหญ่มากเรื่องนี้แต่งใหม่ไม่ได้เลยพู้เจ้าเราเนี่ยบอกเลยว่า9กบกับที่แล้วเนี่ยผู้เจ้านา้มว่าวิปัสสีก็เห็นอย่างนี้เหมือนกัน31ับกับที่แล้วผู้เจ้านา้มว่าสิกขีก็เห็นเหมือนบัวสามเหล่า ไม่รู้ใครดันไปแต่งอัธกถาเนี่ยไปแต่งเป็น4ี่เหล่าเห็นไหมดังนั้นถ้าโยมหลักการเนี่ยยอมรับอัธกถา,าได้เนี่ยจบเลยนะอ่ามันจะไปกันคนละเรื่องไปเรื่อยๆเข้าใจไหมอ่าอ่าหมดคำถามหรืออยังนะอ่านักศึกษาถามเชิญอ่าเอาสันหน่อยนะอ่าขอไม่นิดหนึ่ง นวัตกรรมอาจารย์ครับกระผมพัชรพันธ์สิจันงามครับนิสิตชั้นปีที่สามวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับครับมันตอนนี้ที่ผมศึกษามานะครับประมาณหลายสิบปีแล้วนะครับก็คือมันมีวัดชื่อดังอยู่แถวปทุมธานีนะครับคือมักจะพูดถึงว่าการสั่งสมบุญนะครับซึ่งผมอยากทราบว่าการสั่งสมบุญนี่มันคือเหมือนบุญเป็นปริมาณนะครับ มันสามารถสั่งสมแล้วเหมือนธนาคารนะครับเก็บไว้แล้วเอาไปใช้ชาติอื่นได้ด้วยล่ะครับออันคําถามที่หนึ่งนะครับอ่าได้ไปดูพรสูตเราเราให้ใครตอบดีโยมเราให้ผู้เจ้าตอบดีไหมครับตามนะเพราะหลักการคือเราจะฟังแต่คําผู้เจ้าถูกต้องไหมบุญเนี่ยสั่งสมได้เหมือนกันนะ แต่ใครเนี่ยตั้งเจตนาสั่งสมแบบนั้นเนี่ยนะจะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอน,นิสงส์ใหญ่นะและการสั่งสมเนี่ยมันจะมีแง่มุมเรื่องทานเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังทำหนังสือเรื่องทานออกมาว่าตกลงทานเนี่ยให้ยังไงกันแน่นะทานจะเศร้าหมองหรือปลานีดก็ตามต้องให้โดยศรัทธ,ธาก่อนอันดับแรก ให้โดยความเคารพด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนไม่ให้ของที่เป็นเดน่นเห็นผลที่พึงมาถึงเราให้นะจะมีพสูตรอีกเยอะมากนะในแง่มุมเดี๋ยวค่อยๆรู้ไปท่านนี้ในเรื่องการสั่งสมเนี่ยผู้เจ้าบอกเลยบอกสารีบุตรคนบางคนในโลกนี้เนี่ยให้ทานโดยความหวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจกได้สวยผลของทานนี้พวกนี้จะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอน,นิสงส์ใหญ่ เขาจะไม่ได้นิสงใหญ่คือการเป็นอริบุคคลเขาจะไม่ได้แต่เขาจะได้แค่ผลใหญ่คือไปเป็นเทวดานะเป็นเทวดาชั้นต่ำสุดเลยนะพวกหวังอย่างนี้คือจาตุมหาราชิกะและเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สินส้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ต้องกลับมาคือเรียกว่าเป็นอาคามีต้องกลับมาสู่สังสารวัฏรไม่พ้นนรกกันนเนตยชานเปรววิสัยเทวดาตายแล้วไปเป็นอะไรผู้เจ้าบอกเทวดาตายแล้วเหลือกลับมาเกิดเป็นเทวดาอีก เหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บเทียบกับพื้นดินในมหาปตพีทั้งโลกผู้เจ้าเล็บเขียเศษดินมานิดหนึ่งเนี่ยถามสาวกดินเศษดินปลายเล็บกับดินทั้งโลกอันไหนมากกว่ากันสาวกบอกดินทั้งโลกมากกว่าบอกเนี่ยเทวดาตายแล้วเหลือมาเป็นเทวดาอีกเหลือแค่เนี้ยที่เหลือไปนรกกาเนรเดชานไปวิสัยโยมปรารถนาเทวดาโยมปรารถนานรกไปด้วยในตัวหลังจากตายจากเทวดาแล้วนี่คือสิ่งที่เราไม่เคยมาบอกกันโดยพุทธพจนะเห็นนะ การรู้พุทธศานะมีประโยชน์มากโยมจะไม่ไปหวังลมลมแรงแรงไปเป็นเทวดาดีไหมดีแต่ตายแล้วไปนรกด้วยไหมด้วยพระเจ้าบอกเนี่ยพระเจ้าจาักรพรรดิเนี่ยถึงแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ยิ่งในทวีต้งรีเบื้องหน้าหลังจากการตายเพราะกายแตกทําลายอาจได้เข้าถึงสุติโลกสวรรค์เป็นสหายอยู่ร่วมกับเทวดาในชั้นดอวดึงแวดล้อมอยู่ได้หมู่นางอับสรในสวนนันทวันเท้าเธออิม่มเอิบเพียบพร้อมไปด้วยกรรมคุณห้าอันเป็นทิพย์แต่เมื่อตายแล้วเป็นยังไง เท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกาเนิดฉานและวิสัยแห่งเปรตไปนรกหมดนะนรกถาวรไม่มีนะข้อจริงแต่นรกลงไปแล้วอยู่นานนานขนาดไหนพิขูถามผู้เจ้าผู้เจ้าบอกโอ้โหนับจํานวนตีไม่ไหวพิขูก็ถามพออุปมาได้ไหมผู้เจ้าพออุปมาได้อุปมาอย่างไงผู้เจ้าบอกเกวียนยี่สิบเล่มเกวียนเนี่ยใช้คําว่ายี่สิบขาลี บรรทุกมเมล็ดงาเต็มหมดมเมล็ดงากันิดหนึ่งนะทุกหนึ่งแสนปีบุรุษจิตเมล็ดงาออกหนึ่งมเมล็ดทําอย่างนี้ไปทุกแสนปีจนหมดยี่สิบเล่มเกวียนนั่นแหละประมาณอายุนรกที่ตื้นที่สุดนะอีกยี่สิบเท่ายี่สิบเท่ายี่สิบเท่าจนถึงปัทุมนรกนี่ประมาณอายุของนรกแล้วยงจะไปเที่ยวนรกกันทําอะไรใช่ป่ะอ่าเพราะฉะนั้นการวางจิตในการให้ทานนี่พวกหวังผลนะ สั่งสมมากๆนะจะได้อย่างนี้บางคนคิดว่าให้ทานเป็นการดีบางคนคิดว่าทําตามประเพณีปู่ย่าตายายบางคนคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรบางคนทําตามฤาษีบางคนคิดว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมณะใจคิดทั้งหมดแบบเนี้ยยังไม่ได้อริบุคคลเลยได้แค่ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่ยและตายแล้วก็ไปนรกต่อนะ ดังนั้นการวางจิตแบบเดียวในการให้ทานที่จะได้ทั้งเทวดาและอริบุคคลคือการให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตนะบทพรชนะอย่างนี้โดยอัฐาคืออะไรต้องไปค้นพสูตรอีกพระสูตรหนึ่งจะอธิบายตรงนี้ว่าการให้ทานแบบโสดาบันคืออะไรการเป็นผู้มีใจปราศจากความตรหนีอันเป็นมนทิน มีจาค่าอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือนอยู่คลองเรือนก็เป็นโสดาบันได้ด้วยการให้ทานวางจิตถูกต้องคือละความตรณีมองมาที่ใจตัวเองพอว่าเราจะละความตรณีเท่านั้นนะ,ะผลคือจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานังและสิ้นกรรมสิ้นฤทธิสิ้นยศหมดความเป็นใหญ่จากพรหมกายิกาแล้ว จะไปเป็นอนาคามีเป็นอริบุคคลขั้นที่สามนี่ทางง่ายๆเลยยมจะให้ทานกับสุนัขก,กับคนทุศินคนมีศิลอริบุคคลก็ตามดูจิตตัวเองละความประหนีเสียสละสละละออกอย่างนี้ได้ผลใหญ่และอันิสงส์ใหญ่ไปเป็นอริบุคคลด้วยมีไหมคําถามที่สองเมื่อกี้บอกคําถามแรกครับมีครับผมเรียนการศึกษาบัณฑิตนะครับก็เลยสังเกตเรื่องการสอนพระพุทธศาสนาในโรงเรียนนะครับ ครับทีนี่ครับเรื่องพุทธประวัตินะครับะจะมีฉากแรกก็คือการที่พระพุทธเจ้าขอพูดเป็นภาษาธรรมดาคือพระพุทธเจ้าคลอดออกมาแล้วเดินได้เจ็ดเก้าเนี่ยครับอฮมันเป็นเรื่องจริงเหรอครับอ๋อก็ต้องไปดูว่ามีในพุทธพจนะหรือไม่นะใช่ไหมอ่ะมีไหมในนี้ก็สแสดงว่าคนอื่นเป็นคนพูดเหรอครับใช่ก็ในนี้มีคําพูดใหม่ต้องเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกอะ่ะใช่ไหมสแกนด้วยคอมพิวเตอร์แล้วออกมาเจ็ดสิบสามสิบคำพุทธเจ้าสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะนั้นผู้เจ้าออกคลอดออกมาเดินเจก้ามีไหมมีนะมีจริงแต่ไม่มีเรื่องดอกบัวรองรับเราเห็นภาพวาดไหมผู้เจ้าเดินมามีดอกบัวรองรับเท้าใช่ไหมไม่มีผู้เจ้าบอกเลยว่านะ,อะลองดูเจอไหม่ะนะพระองค์เดินมาเจ็ดเก้าเนี่ยแต่เท้าของท่านเนี่ยสัมผัสพื้นดินด้วยฝ่าเท้าอันสม่ำเสมอเห็นนะ มีสเวตรชตันเนี่ยกลางกางั้นเทวดารับก่อนมนุษย์รับทีหลังมีท่อน้ําเย็นท่อน้ําร้อนอันเป็นทิพย์เนี่ยมาพระเจ้าเป็นมหาบุรุษเป็นบุรุษที่เลิศนานๆจะเกิดทีอัศจรรย์กว่านี้ยังมีเยอะมากดูก่อนอานนท์โพธิสัตว์ผู้คลอดแล้วเช่นนี้เหยียบพื้นดินด้วยฝ่าเท้าอันสม่ำเสมอมีพระพักทางทิศเหนือก้าไปเจ มีฉัดสีขาวกั้นอยู่ณเบื้องบนนะเหลียวดูทิศทั้งหลายและกล่าวอาสพิวาจาว่าเราเป็นผู้เลิศในโลกอย่างนี้นะเราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลกเราเป็นผู้เจริญประเสริฐที่สุดแห่งโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัตนี้พบใหม่ย,ย่อมไม่มีโพธิสารเนี่ยเป็นยังไงนะมีสติตา,ตายจากชั้นดุสิต มีสติก้าวลงสู่คันมีสติอยู่ในคันมีสติออกมาจากคันเป็นสัตว์ผู้เดียวที่มีสติตลอดตั้งแต่ตายยันอยู่ในคันแล้วก็คลอดออกมาหนึ่งเดียวในโลกที่พระุทธเจ้าบอกทําได้อย่างนี้เรื่องการเดินไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าใครดู DISCOVERY นะพวกชีวิตสัตว์เนี่ยวัวควายเนี่ยมันอพยพฝูงมันไปเนี่ยมันคลอดลูกระหว่างอพยพเนี่ยลูกออกมาปุ๊บวิ่งตามกินนมแม่ได้เลย เดียว่าแต่เจ็ดเก้าเลยเป็นร้อยเก้ามันเนี่ยไปได้เลยใช่ไหมนี่คือความอัศจรรย์แล้วผู้เจ้าบอกว่าโพธิสัตว์เนี่ยมารดาโพธิสัตว์จะตั้งท้องนานกว่าผู้หญิงปกติจะตั้งท้องนานสิบเดือนเต็มร่างกายจะสมบูรณ์ที่สุดใช่ไหมดังนั้นความอัศจรรย์เรื่องนี้มีอีกเยอะนะแต่ผู้เจ้าบอกไม่ต้องไปสนใจเรื่องพวกนี้นะไม่ต้องสนใจเพราะแก้แก่เจ็บตายไม่ได้ต้องสนใจอะไรสั์สิ่ง เห็นไหมว่าทุกอย่างไม่เที่ยงมีการเกิดการดับและทุกอย่างต้องชี้มาที่พุทธวชนะเห็นไหมว่าพระเจ้าพูดจริงหรือเปล่านี่อย่างโยมเคยเห็นเนี่ยพระเจ้าเนี่ยตามรูปปั้นทั้งหมดเลยมีผมไม่มีผมมีมมหลายแบบมากครับมีผมหลายแบบมากเลยใช่ไหมอ่าแต่จริงๆพู้เจ้าเราเนี่ยสมณพราหมณ์เราอื่นทั้งหลายเขาเรียกพู้เจ้าเราว่าอะไรรู้ไหมสมณหัวโลน เคยรู้บ้างไหมว่าผู้เจ้าเราเนี่ยปงผมด้วยเพราะเราไม่ศึกษาเลยมันอยู่แต่ในตำราอย่างนี้ไม่เคยมีใครมาอ่านใช่ไหมอพอมาอ่านเขา้เอาอ้าวผู้เจ้าเราไม่มีผมแล้วทำไมพู้ทุรูปปั้นพระพุทธรูปม,มีผมหมดเลยอะ่ะมีเปลเวมีอะไรไม่รู้ใส่ประดิษฐ์ประดอยรรศีรษะผู้เจ้าเต็มไปหมดเลยอะ่ะใช่ไหมจิตกรเนี่ยนะไม่เคยเรียนรู้เลยเขาว,วาดผู้เจ้าไงก็วาดตามกันไป เคยรู้ไหมว่าผู้เจ้าเนี่ยไม่มีผมเห็นไหมพาลธวาชะเรียกผู้เจ้าว,ว่าไงหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนโล้นหยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถอยเขาเรียกผู้เจ้าเราถอยผู้เจ้าเราสวนกลับไปไงพาลทวาชะเธอรู้ไหมคุณธรรมอะไรที่ทําให้คนเป็นคนถอยตอบไม่ได้ใช่ไหมผู้เจ้าก็บัญญัติคนถอยด้วยอาการต่างๆเห็นนะอ่าพวกคนที่ชอบขอโมยฆ่าสาัตว์รักษาพ,พวกนี้นี่ผู้เจ้าบัญญัติเนี่ยคนถอย นะอ่ามีคําถามต่อไหมอ่ะครับอีกคําถามสุดท้ายนะครับคือสมมุติว่าถ้าผมบวชเนี่ยแล้วถ้าบวชอยู่แถววัดแถวบ้านผมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยจะต้องมีโยมนิมนต์ผมไปลดน้ำมนต์อย่างแน่นอนอืซึ่งผมเคยลองแบบนี้แล้วคือมันไม่สามารถไปหักกับโยมได้เลยว่าอาตมาจะไม่รับนิมนต์โยมอาตมาจะไม่ลดน้ำมนต์อาตมาจะไม่เจมบ้านแบบนี้ครับคือจะทําให้โยมเนี่ยรู้สึกไม่ดีกับเรา อ๋อเพราะเราอธิบายเขาไม่เป็นน่ะสิถ้าโยมอธิบายเขาเป็นตอนเป็นพระอธิบายเป็นเนี่ยเราจะทําได้เราเนี่ยเป็นสมณะสักยะปุตตะเป็นบุตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมในลมิตรโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรมต้องทายทอดคําศาสดาเพื่อล้างมิจฉาทิฏฐิของเขาถ้าพระเจ้าไปเอื้อตามคารวะหมดแล้วพระเจ้าจะประกาศธรรมะได้ยังไงใช่ไหม ถ้าเราเป็นพระเป็นลูกศิษย์พู้เจ้าไปเอ็นตามโยมหมดเลยแล้วท่านมาเป็นสมณะทำอะไรอะ่ะใช่ไหมอย่างนี้โยมให้ทำเดลาสารวิชาเราก็ทำใช่ไหมเพราะเราต้องเกรงใจพระพุทธเจ้ามาอันดับแรกเรียกว่ามีฮิลิความละอายและอุตตะปะความเกรงกลัวต่อพระาศาสดามาเป็นอันดับหนึ่งโยมต้องสอนเราต้องสอนเขาว่าการลดน้ำมนต์เนี่ยน้ำศักดิ์สิทธิ์มันไม่มีนะโยมนะอ่า น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นเป็นลัทธิของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาเชื่อว่าไล่มนใส่น้ําแล้วน้ํามันศักดิ์สิทธิ์ได้ทําให้สัตว์เนี่ยมีสุขทุกข์ดีเลวได้สมณะโคตมะไม่มีความเห็นเช่นนั้นปฏิเสธถึง13พระสูตรนะและบอกว่าสิ่งนี้ขวางกั้นการเป็นโสดาบันบุคคลและอริบุคคลไม่ทําเดรฉานวิชาตรัสไว้ในมหาจัตตารีสกังธรรมปริยายังพระสูตรนี้ใครก็คัดง้างไม่ได้ผู้เจ้าบอกห้ามคัดงา้างนะ นั้นเราสอนเขาได้โยเราต้องต้องช่วยเขาให้พ้นนรกกาเนิดได้ใช่เปลววิสัยไม่ใช่ให้เขาจมอยู่กับนรกเรามาโปรดสัตว์นะไม่ใช่ให้สัตว์โปรดเรานะใช่ปะเรากําลังถูกใครล้างความเห็นแหละเราเป็นลูกศิษย์พระเจ้าถ้าพระเจ้าส่งพระละหันไปกระจายาศาสนาแล้วพระละหันไปบูชาไฟหมดเลยตายเลยหมดท่าเลยใช่ไหม อความเห็นต้องมั่นคงแล้วต้องปึกแล้วโสดาบันเนี่ยไม่มีใครล้างความเห็นโสดาบันได้จริงไหมเ,เราเป็นพระแต่งเครื่องแบบลูกศิษย์ผู้เจ้าโดนเขาล้างความเห็นเฉยเลยจบเลยใช่ไหมอาตมาเดินบินาบาตเห็นพระวัดข้างๆเนี่ยจุดธูปไปบูชาพระภูมิพระพ,พรหมอะไรหมดท่าเลยตายแล้วพระเปลี่ยนสารณะใช่ไหมอย่างเงี้ยมันมีเยอะเลยเยอะนะความไม่อย่างลงมั่นเข้าใจไหม เพราะนั้นเปลี่ยนได้เนาะพราะผู้เจ้าเนี่ยให้ปฏิเสธได้นะเช่นเวลาไปบินตาบาตเนี่ยโยมให้เหล้าอาตมาโยมอาตมาต้องปฏิเสธไหมต้องปฏิเสธใช่ไหมพ่อผู้เจ้าห้ามอ่ะห้ามพิกุกินเหล้าอะ่ะใช่ไหมแต่เวลาโยมให้เงินทองอาตมาต้องปฏิเสธไหมก็ต้องปฏิเสธด,ด้วยเพราอผู้เจ้าห้ามรับเงินทองด้วยแต่พระเมื่อไม่รักษาก็รับไง แต่เวลาเล่าบอกปฏิเสธแต่เวลาเงินทองบอกรับซึ่งมีอาบัติเท่ากันคือปาจิตตีเห็นไหมเราเลือกปฏิบัตินะเราเลือกทำอ่ะเออผู้เจ้าบอกนี้เราไม่เอาบอกนี้เราเอาอย่างเนี้ยใช่ไหมทั้งที่ห้ามทั้งคู่ดังนั้นเราจึงต้องมาชี้ชัดว่าเออผู้เจ้าพูดอะไรแนะ่แล้วทําตามท่านพอเข้าใจไหมหลักการมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะนี่แหละพุทธวจนะเป็นอย่างนี้คาที่ออกจากปากศาสดาโดยตรงนะ